น้องแคโรงพยาบาลน้องแคก็เบอร์4ก็ไม่กิน
อืม
ก็ขายไม่ได้อีก ที่ไข่เห็นไข่อยู่เยอะๆแหละเนี่ยไปก็ที่การเนี่ย เบอร์4ขายได้2แผงแต่ขายเบอร์3เขาได้เดิน มันก็แตกเยอะ แตก ที่ พอเปิดมันจะจิกเลยแตกใบ
แล้วคือมันไม่ได้เลี้ยง ไข่มันก็จะบางที ที่พื้นมั่งอะไรมั่งมันก็มาคอยได้ แล้วก็ตามมันก็จะออกอาหารเนี่ยนะ คือถ้ามันอยู่ในนั้นเต็มก็จะออก
ครับ ผมนายสมจิตสุขประเสริฐ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่6ตำบลบ้านลำอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรี ที่ดูแล ไก่ของชมรมคนพิการจังหวัดสระบุรีที่มาสนับสนุนให้เลี้ยงในหมู่บ้าน 15 ราย ได้ดูแล ทำการขาย อยู่ในหมู่บ้านและผลผลิตที่ขาย ก็ขายให้ในชุมชน ได้
ผู้ใหญ่ครับอยากเรียนถามนะฮะว่า ฟาร์มของเราเนี่ยตอนนี้มันมีอยู่ประมาณ14 โรงหรือ15 โรงครับเหมือนเนี่ย
15ครับ
15 โรงเนาะ แล้วก็ไข่อ่ะมันผลิตได้วันหนึ่งตอนเนี้ยกี่แผงครับ
วันหนึ่งก็30ประมาณ30กว่าแผง
30 แผงนะครับพอจำหน่ายให้กับใครบ้างครับ
ก็จำหน่ายในชุมชนที่มาจองช่วงระยะเวลาวิกฤตตอนนี้ไข่ขาดก็คือในเราต้อง บริหารจัดการในชุมชนของเราให้อยู่ได้เพราะออกไปข้างนอกก็ไม่มีไข่ให้ซื้อก็เลยให้ในชุมชน ซื้อก่อนมาลงชื่อจองไว้แล้วก็ ให้ในชุมชน ได้บริโภคไข่ในฟาร์มของเรา แล้วก็ที่เหลือก็จะ แบ่งให้ หมู่บ้านข้างเคียงที่มาขอซื้อ ก็ พอได้เลี้ยงในชุมชนแล้วก็หมู่บ้านข้างเคียง อยู่ด้วยกันได้ แต่ก็ต้องจองเพราะถ้าไม่จองเดี๋ยว ทางอื่นมาเอา คนผ่านไปผ่านมาก็จุดหนึ่งก็มี หมู่บ้านข้างเคียง แต่เราเน้นในหมู่บ้านในชุมชนของในหมู่6
ตอนนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ราคาประมาณ 70 80 90 ถึง100
อืม
แล้วแต่เบอร์แต่ก็ไม่ค่อยไม่มีเบอร์ใหญ่ เราเป็นเล้าเปิดแล้วไก่เพิ่งลงใหม่
อืม
ก็จะไม่มีไข่ใหญ่ ที่ จำหน่ายราคาสูงๆอย่างเขาก็ขายปกติไม่ได้ขึ้นราคาไปตามกระแสตลาด ชาวบ้านพอได้อยู่
ครับในกรณีตอนนี้ไข่มันขึ้นประมาณ แผงหนึ่งนะฮะผมไม่ทราบว่าจะเป็นเบอร์ขนาดไหนนะฮะ160 170เนี่ยแต่ของเราเนี่ยก็ขายในราคาที่เราเคยตั้งกันในชมรมไว้ใช่ไหมครับ
ครับก็ตั้งไว้ ประมาณอยู่ ราคาที่เอ่ยไปตอนแรก จุดหนึ่ง
อืม
ก็ไม่ได้ขึ้นตามที่ร้านค้าเขาประกาศขึ้น
กระแส อืมอืม ครับ
จุดหนึ่งผมเคยถามว่าเราเขาขึ้นราคาสูง แล้วชาวบ้านจะทำไงจะไม่แย่เหรอ
อืม
ผมก็เลยประชุมกันเน้นว่าเราเอาในชุมชนเราไว้ก่อนอย่าไปปล่อยให้ข้างนอก
อืม
เพราะชุมชนจะได้บริโภคไข่ถูก
ครับ